Smile 3 Unit 1 บทที่ 1 Unit 1 บทที่ 1 Hello สวัสดี Hello สวัสดี Hi สวัสดี Hi สวัสดี Friend เพื่อน Friend เพื่อน Nice ดี Nice ดี Meet พบ Meet พบ You are คุณคือ You are คุณคือ We are พวกเราคือ We are พวกเราคือ They are พวกเขาคือ They are พวกเขาคือ I am ฉันคือ I am ฉันคือ He is เขาผู้ชายคือ He is เขาผู้ชายคือ She is เธอคือ She is เธอคือ It is มันคือ It is มันคือ This is นี่คือ This is นี่คือ That is นั่นคือ That is นั่นคือ These are เหล่านี้คือ These are เหล่านี้คือ Those are เหล่านั้นคือ Those are เหล่านั้นคือ Spain สเปน Spain สเปน Japan ญี่ปุ่น Japan ญี่ปุ่น China จีน China จีน Thailand ไทย Thailand ไทย India อินเดีย India อินเดีย The United Kingdom สหราชอาณาจักรอังกฤษ The United Kingdom สหราชอาณาจักรอังกฤษ Where ที่ไหน Where ที่ไหน From มาจาก From มาจาก Get up ตื่นนอน Get up ตื่นนอน Have breakfast รับประทานอาหารเช้า Have breakfast รับประทานอาหารเช้า Have lunch รับประทานอาหารเที่ยง Have lunch รับประทานอาหารเที่ยง Have dinner รับประทานอาหารเย็น Have dinner รับประทานอาหารเย็น Go home กลับบ้าน Go home กลับบ้าน Go to bed เข้านอน Go to bed เข้านอน How are you คุณสบายดีไหม How are you คุณสบายดีไหม I'm fine, thank you ฉันสบายดีขอบคุณ I'm fine, thank you ฉันสบายดีขอบคุณ What's your name คุณชื่ออะไร What's your name คุณชื่ออะไร My name is A ฉันชื่อ A My name is A ฉันชื่อ A Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักคุณ Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักคุณ Nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน Nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน Where are you from? คุณมาจากที่ไหน Where are you from? คุณมาจากที่ไหน I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย What time is it? เวลาเท่าใด What time is it? เวลาเท่าใด It's 6 o'clock. เวลา6นาฬิกา It's 6 o'clock. เวลา6นาฬิกา